การดูแลสุขภาพนะคะ นอกจากหมั่นออกกำลังกายแล้ว แล้วก็เลือกทานอาหารที่ดี กินให้ดีแล้ว ก็ต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ และใครที่นอนยากยากนอนไม่ดี จิ๊บขอนำเสนอนี่เลยค่ะ เทียนหอมจากแบรนด์อโนนา กรุงเทพมหานครค่ะ นี่ค่ะ ร้านนี้เขามีหลากหลายกลิ่นมากเลยนะคะ แต่กลิ่นที่จิ๊บเลือกมาค่ะ เขาชื่อว่ากลิ่นเคิร์มค่ะ กลิ่นหอมจากลาเวนเดอร์นะคะ ที่ blend พิเศษถึง สาม สายพันธุ์ค่ะ ซึ่งทุกคนจะรู้กันดีว่ากลิ่นลาเวนเดอร์นี้นะคะ จะทำให้นอนหลับสบายค่ะ นี่ขนาดยังไม่ได้จุดนะคะเนี่ยยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆออกมาเลยค่ะ และเทียนที่อยู่ในนี้นะคะ เขาทำมาจากไข่ถั่วเหลืองธรรมชาติ เป็นเกรดนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาเลยค่ะ ที่นอกจากจะเป็นมิตรต่อสุขภาพแล้วนะคะ ยังรักสิ่งแวดล้อมอีกค่ะ ดีเนาะพี่เบนเน็ตเนาะ อ้าวพี่เบนเน็ตยังถ่ายรายการไม่เสร็จเลยค่ะ จะแอบหลับซะแล้ว คุณผู้ชมดูสิคะงั้นจิ๊บขอไปงีบบ้างนะคะ ไม่ได้อู้นะคะ แต่จิ๊บจะไปลองเทียนหอมค่ะว่าเป็นยังไง กลิ่นเขาเคิมสมชื่อเลยนะคะท่านผู้ชม กลิ่นหอมจากลาเวนเดอร์ช่วยให้นอนหลับสบายจริงๆค่ะ งั้นจิ๊บขอไปงีบแป๊บนะคะท่านผู้ชม บ๊ายบาย ต้องบอกว่า feeling นี้มันดีมากๆเลยค่ะ จิ๊บแนะนำเลยนะคะ จุดก่อนนอนสักหนึ่งชั่วโมงเพื่อลดแสงในห้อง และให้กลิ่นหอมๆของลาเวนเดอร์เนี่ยทำให้เราผ่อนคลาย รับรองว่าหลับสบายแน่นอน ใครสนใจอยากหลับสบายฝันดี ก็ตามมาซื้อกันได้ที่เพจนี้เลยนะคะ